คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ้าวพี่น้องมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
ท่านใจ นี่นี่ตัง
ฮะ
นี่ใบ
มาแล้วพี่น้อง
นี่เนาะนี่เนี่ยมึงกันนะข่อยซื้อในมือเจ้าข่
เจ้าละเบิ่งเนาะ
อยซื้อตัวเจ้า
ท่านผู้ชมถ้าเบิ่งนำคุณแม่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ซื้อรถแปดที่ข่อยก็สิซื้อน้ำเขาเขาว่าเห็นนี่มันมาแปลกๆนี่เด้อใบนี้แต่มันมาแปลกนี่แล้วมันมาแปลกนี่อย่าลืมเลยสองเจ็ดกับสิบแปดนี่
สองเจ็ดกับสิบแปดนะคะท่านผู้ชม
เออเขาก็เออมันเขาเขาก็มึงเอาอะมันออกมันถึงนะแปดสี่หกก็คืออยู่เด้เพราะว่ามันมันออกอันนั่นเนาะนี่นี่มันเขาให้เมืองสีม่วงมีเห็นบ่แปดหกก็นี่แปดหกเขาก็ซื้อเพราะว่าในเมืองนั้นบอกกับมันสีคิวบ่ว่าค่าแน่นอนอยู่ใส่
ฮะ ให้แม่เบิ่งซะก่อนนะคะเพราะว่ามื้อนั้นถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วล่ะแต่ว่าพูดถึงว่าคนที่วิเคราะห์วินิจฉัยเพราะว่าแม่เบิ่งบ่อย
เรียงโบสีม่วง
แม่ก็จะรู้ว่าเออชุดใดมันเข้าดีจังซี่นะแม่
สี่แปด หน้าปกมันออกดีอยู่เด้หน้าปกมันคนน่ะบ่สนใจ
เมื่อนั้นพากันฆ่าตะโสอันคนตายน่ะนะค่ะท่านผู้ชมเว้าแล้วก็สิตนเพิ่นเบิ่งไปพร้อมกันนี่ล่ะเอาเบิ่งไปพร้อมแม่เน่านี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
มันเอาแต่หาสองมาได้หลายเลยหาสองสี่สองนี่เพราะไงมันนี่มาถือสี่ทั้งนี้มาถือสอง
จ้า
นี่คนก็ได้ซื้อสามนี่มันมีสองสี่สามสี่นี่
จ้าแม่
เนี่ยพ่อใหญ่เห็นบ่ขางแล้วยกสี่ขางแล้วเนี่ย
พ่อใหญ่ฤาษีอันนี้บ่
เออเห็นบ่แล้วยกสอง
โอ้จ้า
ครับสี่สี่เลขเรามันเคยเขานี่เลย
แน่ซีซีบ่แม่นของไอ้คุณบ่มื้อนั้นเราเว้าเฮืออัน
เลขสี่ ก็นี่เด้
จ้ะ เพิ่นเว้าซีซีบ่มื้อนั้น
ก็นี่ดิ
เอ
สี่หนึ่ง
อ
สี่หนึ่งสี่สี่สี่ห้ากับสี่สาม
ขี่คันคากตัวบักใหญ่ว่าซั่นบ่
สามสี่ห้ามันนี่ดิ
ออกออกออกเลยติ
เอาเอามังเอานี่ดินี่ดินี่ดิ
อืม
นี่มันมานี่ก็สี่สามมันก็มา
ซีซีบ่อันขี่คันคากหั่น
คอยซื้อสี่สามตัวนี่นี่คอยซื้อ
อีแม่ซื้อแล้วบ่สี่สาม
คอยซื้อเดี๋ยวมาเกิดมาใส่บ่สอง
อื
ใบหนึ่งว่าคือจักใบนี่น่ะคอยซื้อร่องมันซื้อสามสี่คันเห็นขี่ข้างขากแต่มันเป็นไปแต่ยินเคยเป็นสามสี่สี่สาม
ม ค่ะ อืม
พอคอยตีเอาบ่ได้คอยบ่ได้มึงนะ
อ๋อค่ะแม่
แต่ตัวมากกับว่ายาย
คอยว่าคอยซื้อไปรวดคอยว่าอันนี้จ่าเขาอีจ่าฟ้าเห็นขี่ข้างขากตะกอนเป็นสี่สาม
โอ้ตัวนี้บอกครับ อ๋อ
นี่ขี่ข้างขากเคยเป็นสี่สาม
เลขขี่ข้างๆมันเคยออกสี่สามบ่แม่
อืมเคยออกหันของเฮาเห็นอยู่หน้าวะ
อ๋อ แต่ว่าอั่นพูดถึงว่าอั่นที่ว่าลูกเขยงวดงวดที่แล้วแม่เนาเพิ่นก็คิวเด้เพิ่นว่าเพิ่นศูนย์แม่พี่น้องแฟนคลับก็ทักมาอยู่ว่าแม่เนาฝันคิวเนาะ
<chuckles>
ฝันว่าอั่นศูนย์ให้ลูกเขยนั่นแม่ว่าซั่น
ผมว่าเลขมีศูนย์
แล้วฝันคิวอยู่เด้ล่ะว่ะเขาเจ้าวาจั่งซี้ตัว
ฝันคิวอยู่ข้างหนึ่ง
อันเพิ่นว่าถามเบิ่งอีกแหน่เด้อว่าคุณแม่เพิ่นฝันบ่ว่าซั่น
เสื่อมขี้ข้างขากเขาออกมานี่แหละตาข่อยถือแต่ก่อน
ซีซีบอกครับ
มันเป็นหน่วยข่อยซื้อสี่สามสี่
อันนี้ก็เกี่ยวกับลูกเขยคือเก่าลูกเขยเพิ่นว่าอั่นจับขี้คันคากมาโตบักใหญ่มันฮ้องออกๆมันมันว่าซีซีติจ้า
มันบอกว่าจี้จี้ว่าซั่น
<laughs>
ตัวเด้อมื้อนี้ข้อยไปหาบ่เห็นเนาะมื้อนี้
<laughs> ย่านได้บอกครับ
มื้อนี้เห็นบ่
บ่เห็นมื้อนี้
<laughs> ขอ
โอ้เจ้าเจ้าเห็นเจ้าจับมาในเด้อหั่นโตบักใหญ่ปานนั้น
เอามามือจะเอาขึ้นไปป่ะ
ขอเบิ่งหน้าแรกให้เด้อครับเด้อ
เอามาให้แม่เนาวิเคราะห์แหน่
หน้าแรกเคยออก
เขาก็จังเอาขึ้นไปไว้ได้ดอกขอเพิ่นมากเดี๋ยวเอาขึ้นไปไว้เพิ่นเนาะเขาก็จังเอาขึ้นไปไว้ก็ได้
จ้า แม่น
บ่เห็นมื้อนี้ข้อยไปหาก็บ่เห็นว่าสิขอสิบ่เห็นเด้อ
ขอเขาก็เอาไปไว้เขาจังเอาไปไว้
แต่ว่าเพิ่น
เพราะมันก็เนี่ยมันติดเนาะ
ก็ถือว่าเพิ่นบอกแล้วล่ะว่าเนาะซีซีแม่เนาก็มักอยู่ติซีซี
มักอยู่เพราะเขาจะว่าเลขเลขมันสี่หลายแหมมันยันมันมาสี่อยู่จักสิสี่หยัง
เอ๊ะแต่ว่างวดนี้เขาเจ้าว่าซีสิมาเด้
มาเฮาเขาว่าเขาซื้อสี่สาม
แม่นบ่
สามสี่
ค่ะ
ให้เบิ่งหน้าปกซะก่อน เพราะว่ามันเคยออกหน้าปกปกเก่า
หึ
เนี่ยซื้อรถ
ครับ
ปีนี้ล่ะตุเดือน
เพิ่นให้เบิ่งสีม่วงบ่
เอาผู้ใดสี่สิบสี่เจ้าหั่น
อืม
ข่อยตุลาวันที่ยี่สิบข่อยเกิด
บ่
โอ้ครบรอบปีเกิดพอดีบ่
อ๋อก็เลยอั่นเจ้าก็ไปเห็นอันขี่กระตูอยู่หม้องเฮ็ดงานน่ะเนาะโตบักใหญ่ติ
ตัวบักใหญ่หนึงห้อง
ห่วยสิบ่เป็นโชคอาศัยอายุบ่แม่นสิเป็นโชคบ่
กันเงินเอาไว้คือเขาอายุกูแท้เขาว่า
อือ
มันก็ห้องเอาไปตามมันเดี๋ยวเนาะมันก็
ซีซีว่าติจี้จี้บ่
ว่ามันมันห้องมันสิห้องอักอักอักเป็นว่ามันห้องมันว่านี่
ออกบ่
จี้เพิ่นว่า
โอ้บ่บ่ออกแม่นบ่
อย่ามาตัวเด้อเขาว่าจังซี่ล่ะ
มันบ่ห้องออกออก
คันตัวนี่สิได้จี้อีหลีแล้วบัดติ <laughs>
จี้จี้ซั่น
ฮะ
คือจังคนเมานี่แหม
โอ
เสียงตัวใหญ่เลยพี่
้ เออ
ตอนไปมื้อนี้บ่เห็น
ว่าไงคุณเว้านะคะท่านผู้ชม
ไปมื้อนี้บ่เห็น
บ่
ครับ
ไปมื้อนี้บ่เห็นโตโตส่ำใด
ตัวบักใหญ่เลยเหรอพี่
โอ
ผมบ่เคยเห็นจักเทื่ออยู่แถวบ้านเฮานี่บ่เคยมีหรอกตัวใหญ่
้ แสดงว่าเพิ่งเคยเห็นโตใหญ่ส่ำนี้
เออเคยเห็นตัวใหญ่
ครั้งแรกเลย
ครับ
นี่มอง
มันฮ้องเลยติซีซีนี่
ห้องเลย
ยายมักนานี่แม่นบ่
สี่ สองรอบ
เออ
เอาแป้งท่าอันใดบ่เห็นเลยมื้อนี้ไป
เอา
โชคดีมีเฮง
บ่เห็น
เอาแป้งทาท้องมันพร้อมบ่
ถ้า
เอาท่าอยู่มันบ่มันบ่
ถ้ามันบ่เห็น
อ๋อ
มันก็ว่าแต่สี่สี่สี่
ฮะ
มันก็ห้องว่าสี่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 
มันฮ้องเลขแล้วเพราะฉะนั้น
มันก็บ่ห้องมันหาว่าสี่สี่คือคน
แต่ว่ามันดีซื้อลอตเตอรี่ไว้จักห้าหกใบ
ซื้อไป
สี่สี่บ่ได้ซื้ออะ
แต่ว่าคันเห็นนี่สิซื้อแม่นบ่
เออ
แล้วกลัวมันบักเกยไปให้สองใบ
อีจ๋ามันสิออกมาไว้ให้
อืม
มันบอก
บอกว่า
มันมีเด้อ
ร้านมันขายลอตเตอรี่นะว่าสี่สี่ออกมาให้เด้อว่า
เห็นบ่
ฮะ
มันอึดแต่เด้อลอตเตอรี่
ซั่น สี่สี่ว่าซั่น
ซีซีบ่แม่
มันบ่ค่อยมี
แหน่เซเว่นบ่อึดบ่อยากว่าซั่น ค่ะ
พิจารณาไว้เด้อ ซี ซี
อืมก็มึง
แม่เนางวดนี้สรุปมักตัวใดคะในขวัญใจนี่
โอ้ยถ้าสิซื้อเนาะข้อยก็ว่าสิซื้อสามนี่ดิสี่สามสามสี่กับสิบสี่นี่ก็สี่สี่สี่ห้ามันคันมีสี่ว่ะ
อ๋อแสดงว่า
ครับ
เอาใส่
ลักสี่สี่หนึ่งสี่ห้าสี่สี่สี่สามนี่บ่
มันสิมันสิแซ่บ
อือข้อยสิซื้อ
ตามหนังสือนี่เลยติแม่
เออ ก็ข้อยสิซื้อเอาหน้าปกเท่านั้นล่ะบ่ซื้อหลายตัวดอก
ครับ
อ๋อคำว่าสิซื้อหน้าปก
แต่ว่า พ่อสี่สามมาแล้วเราจะที่สองใบแล้ว
อันไผซื้อ
พอครับ
พ่อนี่เรา
โอ้พอแห้งเอาแล้ว
ข้อยซื้อสามสี่ตัวข้อยบ่ซื้อคือเราข้อยซื้อสามสี่
<laughs> แม่เนาบ่เอาสี่สาม
เจอซื้อกลับไว้ให้เลย
เอาตัวกลับ
ไม่ข้อยเอาอีเดี๋ยวข้อยเอาบางเด้อไผสิดังกว่ากัน
ไผสิแน่ก็กันต้องรอลุ้นเนาะแม่เนาะ
ข้อยสามสี่ตัว
บ่ได้นัดกันตัวนี่
บ่
ผู้หนึ่งซื้อสี่สามผู้หนึ่งซื้อสามสี่พี่น้อง
ข้อยซื้อก่อนเพิ่นเนาะข้อยเอาสามสี่แล้วเพิ่นยังเอาน้ำก้นข้อย
อ๋อ
เดี๋ยวเอาซีซี
นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม
เคยมาอยู่อ่ะแม่รถ
มากูไว้มึงอยู่สองใบสี่สี่
เออเอาไว้เลย
นี่ใช่ได้เฮ้ย
ผมไม่ได้อยากได้
มันบ่หลายเด้สี่สี่มีสองไม่สองใบ
อัน แม่เนาว่าคันเอาก็สิเอาหน้านี้
แบ่งกันผู้ละหกล้านบ่ครับ
เอาแล้วคนละอันเด้มันบ่ค่อยมี
<laughs> แบ่งกันผู้ละหกล้าน
เห็นบ่มันบ่ค่อยมีบักเลยมาแบตเตอรี่แพง
ค่ะ
ต่อไป
งวดนี้สี่มาตีแม่
นี่เอามาให้ตังกันน่ะจะมากินหยังดอก
นี่พี่น้อง
พิจารณาไว้เด้อหน้าปกก็ดีสองั้เจ็ดหนึ่งแปด
ขนแก้ว เอามานี่นี่
เอามาโซ่เอามาโซ่
เอามาโซ่กูสิออกสิบสองล้าน
อ้า
ใส่ของข่อย
อิ๊ว
นี่เด้ข่อยนี่ของบักคุณนี่ของข่อย
ใช่ครับ
อ่ะพี่น้อง
ซื้อน้ำ
นี่
นะคะ
กันบ่ครับ
นี่ของพ่อใหญ่นี่
บ่
เอามาเบิ่งนะเอามาโซ่พ่อเอามาโซ่น้ำกันนั่นแหละ
สามบ่ อ๋อ
ของข่อยสวยเด้
อันนี้สี่สามอันนี้สี่สาม
ห้าห้าห้าสี่สามสี่ของข่อยมาดูเลยบ่เดี๋ยวนี่ของมึงกูว่าเอาไอ้จากกันเอาไว้แล้วในแมวสั่น
สามทีบ่
ของอีกาสี่สี่สามห้าหนึ่งสี่สี่
เอา เบิ่งน้ำกัน
เอาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอากดให้แน่
เขาจ่ายที่ที่บ่
เพิ่นสิแบ่งกันนะพละหกล้านแล้ว
เออนี่นี่ นี่เอาให้แกมึงนี่เด้
ซื้อไว้แล้วนะคะอันนี้สองใบ
เอานี่แกงามงามเลย
กะหกสิบสองล้านพี่น้อง
นี่งามงาม
บาทสองร้อยเท่าไหร่
ไม่เศร้านั่นดิ
นะคะ เอาเบิ่งไว้เด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใด
จังเอาให้เล่าก็ได้ดอก นี่เขาบอกคุณข่อยซื้อให้มันนี่สองใบหนึ่งมันบ่มีหลายใบมีสองใบ
นี่
ข่อยย่ามันมาได้ก็ได้วะ
เลขนางอุทัยเทวีซีซีเพิ่นบอกมา
เอามาเอาพับขึ้นแหน่บ่บ่เห็นบ่เห็นคักเธอพี่น้องจะได้เป็นพยานหลักฐานว่าผู้นี้ละถึกสิบสองล้านก็ได้งวดนี้อีแม่ว่าบ่มันกระดอแต่ว่าบอกอยู่ว่าเลขสี่สิมาบ่แม่
เออข่อยซื้อสามสี่สี่สามเนี่ยสิบสี่สี่สิบเอ็ดโดด
เสื้อพระฤาษีอะมันโจมเด็กซี่ไว้
ยินบ่มันเอาสี่กับสองมาในหวนพอเฒ่าอันนั้นพวกเราหยงมันเห็นบ่เราจุ่มเห็นบ่มันมันเป็นแปลกๆคือ
ค่ะท่านผู้ชม
เขาก็ถือว่าดีเนาะ
ครับ
อันนี้คือพระฤาษีเพิ่นโจมเลขสี่ไว้
เขามีรุ้นเราคือว่าน่ะ
พี่น้องผู้ใด
คันขันขี้ขากก็สิมันมันบ่ไม้ข่อยมึงข่อยอยากมึงอี เนาะ
บ่ข่อยเห็นเห็นสิเอามาให้เรา
แม่นหนูอยากเห็นขี้คันคากอะไรเดี๋ยวนี้
นั่นก็จ้ะ
เพราะว่ามันตรงกันกับพระฤาษี
เห็นสิเอามาให้เราข่อยสิขอเพิ่น
ขอเพิ่นเอามาจังเอาขึ้นไปเพิ่นเจ้าจังเอาขึ้นไป
โจมเลขสี่ แม่น
จับใส่ถังมาด้วย
ขอมีมึงเนี่ยเถอะปู่เอ้ย
จับใส่ถุง
ได้ยินบ่
นาแรง
เอามาซะก่อนแบบว่าบัดเลขออกจากเมื่อบัดนี้ก็หอย
ยัง
ตัวดำดำ
ทองหอยหยังให้เบิ่ง
บ่แล้วเฮาก็จังเอาขึ้นไป
ตัวใหญ่ส่ำฝ่ามือข่อยไปแล้วตัวบักใหญ่มีด
นั่นล่ะข้อยอยากเห็นว่าเจ้าว่าตัวใหญ่ปานนั้น
ที่
โอ้ยบ่เคยเห็นน่ะซะ
ที่ว่าข่อยก็เอาแป้งทาจั่งใดก็บ่เห็นเนาะ
เลขนั้นในทองค่ะ
บ่บ่เห็นมีแต่เพิ่นฮ้อง
โอ้เหี่ยวแตกบ่
เหี่ยวใส่ขาข่อยแล้วขี้ขากาง้เกงพร้อมพุ่นน่ะ
โอ บ่ แสดงว่าเลขที่ออกตัวนั้นได้จ้า
มันว่าห้องคือ
ตรงกับอายุพอดีแมนบ่
อีหลีบ่ออกอีหลีบ่ข่อยว่าซีซีนั่น
มันห้องคือคน
เออ
ตรงกับอายุสี่สิบสี่ปีพอดี
จีจีบ่เพิ่นว่า
ข่อยข่อยเกิดวันที่ยี่สิบตุลา
อ๋อ
พศสองสอง
อ๋อค่ะ แม่แม่เน่าบอกตัวนี้เด้อพี่น้อง
วันที่ยี่สิบตุลา
นี่ล่ะสี่หนึ่งสี่ห้าสี่สี่แล้วก็สี่สาม
ซื้อคือมีนั่น เออเฮาซื้อมันมักซีนี่น้ำเขาดีล่ะ
ผู้ใดซื้อสี่สามไว้พอแห้ง พอแห้งซื้อสี่สามแม่เน่าว่าสิเอา
ข่อยซื้อ สามสี่ของข่อย
สามสี่
สิมาเอา
ตัวเลขของแม่เน่านะคะสีสรุปตัวเลขให้เด้อแม่เน่าบอกว่าสี่หนึ่งสี่ห้าสี่สี่และสี่สามนะคะแล้วก็บ่ให้ลืมนะนี่นะคะงวดที่ผ่านมามันออกหมองนี่หกเก้าบ่แม่หมองนี่
เพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะจ่อยเนาะ หัวเก่าตัวเฮาบ่เอา
หกเก้า
นั่นเด็ดนั่นตัวก็
แล้วก็หนึ่งแปดโอ้นี่เด่นเก้าพี่น้องเอาเบิ่งแน่จักหน่อย
เมืองกล้องก็
เออก็หกเก้าก็
เดี๋ยวสิหาว่าเจตังบ่มีสาระอีกแล้วพี่น้องมีสาระอยู่เด้อ
ไทยตัวหกเก้า ไปไทยเจ็ดสอง เจ็ดสองเลย ผม ผมบอกว่าหกเก้ามันไปไทยเจ็ดสอง
โอ้ขวัญใจคนจนนั่นบ่
ขวัญใจ
บ่แล้วนี่หาก่อนอีจอยมาคือบ่นี่เขาให้หัวเก่านั่น
หกเก้าตัวเดียว
อันนั้นพี่น้องเอานี่เด้ออันเก่า
คนใจคนจน
อันนี้อันใหม่ข่อยซื้อมาทราบอ่ะ
หกเก้า
ผ่านมา
งวดที่ผ่านมานะคะงวดวันที่ผ่านมาหนึ่งตุลาหกเก้าตรงๆนะคะ
เอองวดที่ผ่านมาหกเก้า วงงวดไม่นี่สองเจ็ด
อันนี้งวดใหม่หันบ่
อืม
เจ็ดสองเออแม่นแม่น
งวดใหม่สองเจ็ดกับหนึ่งแปดนะคะแม่เน่าว่าบ่ให้ลืมบ่แม่
งวดวันที่สิบหก
บ่ลืมแน่ซื้อจักสาวจักวัดน่ะ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ